ข้าวโพดปิ้งเด้อ ข้าวโพดหวานหวาน อาชีพเก่าอีกละพี่น้องเอ้ย โอ้ยสวัสดีไปหนอเมื่อกี้นี่แม่ โอ้ยข่อยสวัสดีพวกเจ้าไป โอ้สวัสดีอีกรอบเด้อจ้า <laughs> ลืม ลืมไปโดนจังสิล่ะพี่น้อง ตั้งหลักใหม่อีกเด่นนะมาตั้งหลักใหม่สู่ใหม่ สู่ใหม่บัดนี้ข่อยบ่เมียบ้านง่ายเด้อบ่ปีใหม่ข่อยบ่เมีย จำไว้เลยพวกเจ้า เจ้าสิเสียข่อยบ่ อีหล่าลงเฟซลงหยังให้แม่เด้อว่าแม่มาแล้ว
บ่ลงให้ดอก
เฮ้ย ทำมาหากินนำกันมึงถึงมา บ่ลงแท้ฮู้ฮู้เดี๋ยวนี้บอกยากยากพี่น้องเอ้ยลูกข่อยบ่ฮู้เดี๋ยวนี้แต่กี้ฟังความแม่เดี๋ยวนี้บ่ฟังความ เอามันใหญ่แล้วคือจังไดบุญเนาะลูกหมดเจ้าเป็นคือลูกข่อยบ่ ลูกข่อยอะเป็นบ่ได้ใหญ่ขึ้นเป็นโลด อยาก ปีกล้าแล้วอืมมึงไป ฟ้าความหัวมึงไว้อยู่ดอก มึงไปได้จักน้ำว่าลูกเนาะ มันสิไปได้จักน้ำขนาดมันสิลูกเฮาติ เฮาอาบน้ำร้อนมาก่อนมันตัว ลองเบิ่งมันไปได้ส่ำใดเนาะพี่น้อง มันสิ จังซี่ล่ะแม่พาขายก็ขายคือเก่านั่นล่ะบ่กินดอกพี่น้อง มาขายของคือเก่า ขายข้าวโพดปิ้งคือเก่านั่นล่ะ อาชีพเก่า หนีบ่ได้ คันหนีได้หนีแล้ว <laughs> เจ้าว่าคนวันนี้ไดนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนอืมเจ้าว่าจังซั่นจังซี่ท้อฮ้อน อันนี้ซ้ำอยู่ไฟเด้พี่น้อง ซ้ำอยู่ไฟแต่มันก็แซ่บเด้พี่น้องคันย่างสดๆจังซี่แซ่บ แซ่บคัก หวานคัก เจ้าเสียข่อยโลดข่อยบ่ตั๋วหมดเจ้าดอก คันบ่เสียมาลองเบิ่ง เจ้านำข่อยมา เจ้าบ่เสียข่อย แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย อิหยังสิแซ่บปานข้าวโพดปิ้ง โอ้ยจังซี่แล้วเอ้ยเจ้าว่าทำท่าบ่เฮ็ดโดนละฮ้อน พอมื้อแลงขึ้นไปท้อได้นับ มานี่เถาะ สิมันน่ะเดี๋ยวนี้บ่ทันได้นับเงินบ่มันมันฮ้อน มื้ออื่นก็เซาฮ้อนดอกพี่น้องได้บายเงินแล้ว มื้ออื่นก็บ่ฮ้อนแล้วมื้ออื่นก็เย็นแล้ว มื้อนี้ฮ้อนละมื้อแรก คันมื้อสองมาเซาฮ้อนแล้ว สิฮ้อนแต่มื้อมื้อบ่ทันได้เงินเข้าถุง <laughs> คันมื้ออื่นก็เซาฮ้อน นี่ล่ะข้าวโพดปิ้ง บ่บอกเด้อยู่ไสนำเอาเองนำหาเอาเองเด้อ บ่ได้บอกผู้ใดเด้อว่าอยู่ไสอ่ะ บอกแล้วพี่น้องสินำมาหลายโพด <laughs> สินำมาหาข่อยหลายโพดข่อยสิต้อนรับพวกเจ้าบ่ไหวมาทีละคนเนาะ มาหลายข่อยต้อนรับบ่ไหวดิ อีหล่า มาแม่ มาลง เฟซให้แม่เด้อ ใกล้สิสุกแล้วเด้นี่